ครับสวัสดีทุกท่านครับ ของฝากตลาดพระก็แวะเวียนมาจบมาเจออีกสักครั้งครับ พระหลักคือสินทรัพย์ พระย่อยๆกระยายใจคนจนเหมือนเดิมมาแหละครับ ก็ช่วงวันหยุดแวะเวียนผ่านตลาดพระหาของดีๆมันๆมาฝากกันครับ อยากให้ทุกคนดูได้ครับ ดูเป็นรู้ที่มารู้คุณค่ามากกว่าเน้นกันที่ราคาครับผม องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพระแผงพระเชตุพนครับกรุเขาพนมเพลิง พิมพ์สองพระองค์ศรีสัชนาลัยสุโขทัยครับปกติจะเจอสี่พระองค์นะครับ ก็เป็นกรุพระที่โด่งดังลือลั่นอีกกรุหนึ่งครับ มีพระพิมพ์ต่างๆ มากมายหลากหลายพิมพ์อันดับต้นๆของเมืองไทยครับ เป็นรองแค่กรุราชบูรณะพระนครศรีอยุธยาครับ เชตุพนก็แปลว่า สวนเจ้าเชษนะครับ ที่มีที่มาจาก เชวนารามครับ ที่อนาถบิณฑิก เศรษฐีครับ ใช้ทองปูเพื่อขอซื้อที่ดินครับ จากเจ้าเชษมานำมาสร้างพระอารามถวายเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ครับ ณ เมือง สาวัตถีครับ ก็อันแสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับ พุทธศาสนิกชนสมัยหลังจึงได้นำชื่อของพระอารามที่มีมาจากมาครั้งพุทธกาลนะครับ มาใช้เรียกเป็นชื่อวัดนะครับ เช่น วัดพระเชตุพนสุโขทัย วัดพระเชตุพนเชียงใหม่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพเป็นต้นนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ศิลปะแบบสุโขทัยตอนปลายผสมผสานอู่ทองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอเนื้อชินเงินผิวประหลอดขาวเกือบทั้งสิ้นเงี้ยครับ เนื้อดินเผาก็พบบ้างครับ แต่พบน้อยครับ มากมายหลายร้อยพิมพ์ครับพระกูนี้ครับ พิมพ์ต่างๆแยกแยะได้ก็เช่นพิมพ์อู่ทองตะกวนพระศาสดาพระชินราชพระลีลาบัวสองชั้น พระข้างเม็ดบัวสองชั้น พระเปิดโลกพระล่วงทิ้งดิ่ง พระล่วงหลังลิ่ม พระซุ้มยอพระเชตุพนพระเชตุพนบัวสองชั้นบัวชั้นเดียวนะครับ พระวิจิตรข้างเม็ดพระลายกับหลังกาบหมากเนี่ยครับ พระวิจิตรบ้านกล้วยพบที่นี่ครับ พระแผงก็มีพระพิมพ์กระรอกกระแตพระนารายณ์ทรงปืนพระสามพระปางมหาปฏิหารเนี่ยครับ ก็มากมายหลายพิมพ์ครับ สุดยอดพระที่ ดีเด่นทางแคล้วคลาดคงกระพันไม่แพ้พระพิจิตรนี่พระชุดเล็กเหมือนเช่นกันนะครับ นี่ครับ ราคาเช่าหายังอยู่ที่หลักพัน ต้นถึงหลักพันกลางครับ นี่เนื้อหามวลสารครับ เอามาให้ดูครับ นี่ครับ เก่าถึงยุคครับพระกรุแล้วครับ คลาสสิกมากครับ นี่ครับ เอามาให้ชมให้ดูกันครับ นี่เป็น ตัดสองนะครับ ปกติเจอสี่ครับ เป็นอีกพิมพ์ที่นานๆจะพบเห็นนะครับ องค์นี้ครับองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชครับหลวงพ่อเฟื่องวัดคงคาเรียบรุ่น2ปี2502ครับหรือเรียกว่าฟอเล็กครับ ก็เพราะท่านคล้ายวัดสวนขันร่วมปลุกเสกครับถ้ารุ่นแรกของท่านก็นู่นนะครับ2498นะครับก็หลักหมื่นไปแล้วครับนี่รุ่น2 2502ครับ ก็ใช้แทนรุ่นแรกได้อย่างสนิทใจเหมือนกันครับ คงคาเรียบท่าข้ามไอ้ท่าช้างหาดใหญ่สงขลานะครับ หลวงปู่เฟื่องท่านก็ได้สร้างพระเครื่องเนื้อดินเผานะครับพิมพ์พระพุทธชินราชหลังเขียนตัวฟอครับเนี่ยครับอย่างนี้ครับก็ ตั้งแต่รุ่นนะครับรุ่นแรก2498นะครับ 25,000 องค์นะครับ เป็นพระเครื่องที่ท่านจัดสร้างขึ้นรุ่นแรกครับ พอท่านคล้ายก็ร่วมปลุกเสกเขาก็แจกจ่ายให้กับผู้บริจาคปัจจัยร่วมซื้อที่ดินให้กับวัดปากน้ำหาดใหญ่ในสมัยนั้นนะครับตอนนั้นใครทำบุญเท่าไหร่ก็ท่านก็ให้ฟรีๆก็ได้ครับ สำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เฟื่องเนี่ยครับก็ เอาเป็นว่าขนาดหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเนี่ยยังให้ความเคารพนับถือหลวงปู่เฟื่องเป็นอย่างมากครับ ทั้งที่สมัยหลวงปู่เฟื่องและพ่อท่านคล้ายเนี่ยครับยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองไม่เคยพบกันเลยครับแต่ท่านก็กลับรู้จักกันดีครับว่ากันว่าท่านนั่งสมาธิติดต่อกันครับ นอกจากนี้นะครับท่านยังสนิทสนมกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับทั้งที่เคยยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำครับเรื่องนี้ก็ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อสดนะครับก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า หลวงพ่อสดท่านเคยกล่าวชมถึงหลวงปู่เฟื่องคงคาเรียบบ่อยๆนะครับนี่ครับเป็นหนึ่งของดีที่ ท่านปลุกเสกครับ2502ครับก็ใช้แทนรุ่นแรกได้อย่างสนิทใจครับราคาเช่าหาอยู่ที่หลักพันต้นครับรุ่นแรกเนี่ยเป็นหมื่นๆไปแล้วครับ นี่ครับมาฝากกันครับ หลังฟอเล็กครับนี่ครับรุ่น2502รุ่น2ครับ ปู่เฟื่องคงคาเรียบสงขลาครับ นี่ครับก็มาฝากกันครับราคาเบาๆครับรุ่นแรกหายากแล้วก็ราคาสูงไปแล้วครับก็เอารุ่น2ใช้แทนได้อย่างสนิทใจครับ องค์นี้ครับองค์นี้เป็นรูปหล่อพระครูพิสารสมณวัฒน์ครับหรืออาจารย์ม้วนครับอดีตเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ในครับหรือวัดหลวงพ่อโตครับ รุ่นแรกครับจัดสร้างปี2515ครับเนื้อโลหะผสมแก่ ออกไปทางแก่ทองเหลืองครับใต้ฐานก็เจีย มีวงเดือนอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ก็เดิมๆครับ สุดยอดเกจิ สมุทรปราการอีกท่านครับที่ คมเข้มขลังของเมืองปากน้ำสมุทรปราการนะครับนี่ครับ นานจะเห็นสักองค์ครับราคาเช่าหายังไม่แพงมากครับ เจ้าวาดองค์ก่อนนะครับ นี่ครับยังอยู่ที่หลักพันต้นๆครับ รูปหล่อหลวงพ่อม้วนครับ อาจารย์ม้วนอดีตเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่ในครับ นี่ครับก็มาฝากกันครับเผื่อใครเสาะแสวงหาสายนี้ครับ นี่ผิวเดิมๆนะครับ ราคาอยู่ที่หลักพันต้นครับ ไม่แพงมากครับผม องค์นี้ครับองค์นี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนนทบุรีครับหลังอู่ครับอันนี้หลังอู่ครับนี่หลังอู่ครับปี2494ครับเนื้อ โลหะผสมนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อแฉ่งท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมอีกรูปหนึ่งของยุคสงครามอินโดจีนนะครับโดยท่านก็เป็นศิษย์ผู้สืบสายพุทธคมจากหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับหลวงพ่อปานบางนมโคแล้วก็หลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนนะครับ ทั้งรวมทั้งสมเด็จพระสังฆราช แพรวัดสุทัศน์นะครับเพราะเมื่อมีงานปลุกเสกพระเครื่องพิธีใหญ่ๆนะท่านก็ได้รับกิจนิมนต์ด้วยเสมอครับนับเป็นกิจอาจารย์ที่มีผู้ ทรงพุทธาคมรูปหนึ่งในอดีตครับในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลดังๆใหญ่ๆเรื่องพิธีวัดราชบพิตรอย่างเงี้ยท่านก็จะไปครับ2481นะครับพิธี พุทธาภิเษกพระเครื่อง25พุทธศตวรรษเนี่ยครับท่านก็ไปครับ พระกิ่งเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยท่านก็ไปปลุกเสกครับก็ต้องนิมนต์หลวงพ่อแฉ่งร่วมปลุกเสกทุกครั้งนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อแฉ่งก็มีมากมายครับเนื้อดินเนื้อผงเนื้อโลหะ ตะกรุดผ้ายันชัยธงไทรเสกพระกิ่งพระรอดนางกวักพุทธกวัก พระศรีวลีมีทั้งคล้องคอแล้วก็บูชาครับเนื้อดินเนื้อผงน้ำมันเนื้อผงพุทธคุณมีหมดครับ ก็สุดยอดหายากทั้งสิ้นครับที่ท่านปลุกเสกครับ นี่ครับ เอามาให้ชมให้ดูกันครับนี่ก็ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักพันกลางๆครับอย่างนี้ครับ นี่เดิมๆนะครับ ผิวหิ้วหิ้งครับอย่างนี้ครับ ก้นนะครับก้น นี่ครับผิวหิ้วหิ้งเดิมๆครับราคาก็ยังไม่แพงครับ ท่านหลวงพ่อเฉ่งปลุกเสกนะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับองค์นี้ก็เป็นพระทรงหนุมานนะครับเนื้อดินหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนนทบุรีอีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หาชมได้ยากในปัจจุบันนะครับก็เป็นทรงหนุมานใหญ่นิยมนะครับเพื่อหายากครับเนื้อเดียวกับ นางพญาของท่านนะครับ ท่านก็สร้างตามแบบฉบับของหลวงพ่อปานวัดนมโคผู้เป็นอาจารย์นะครับพระของท่านก็มีประสบการณ์มากมายยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ นี่ครับก็พุทธคุณหลักล้านนะครับเมตตาค้าขายเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแคล้วคลาดคงกระพันครอบจักรวาลนะครับ ก็จะสร้างราว2484ถึง2497นะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หาชมได้ยากมากครับ นี่ครับเรามาฝากกันอีกครับ นี่เดิมๆนะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเดิมๆนะครับ นี่ครับผิวหิ้วหิ้งครับ ด้านหลังนะครับ นะครับนานๆจะเห็นครับพิมพ์นี้ครับเป็นพิมพ์ที่ราคายังจับต้องได้ครับยังอยู่ที่หลักพันกลางๆครับ เป็นพิมพ์นิยมหาชมได้หาชมยากนะครับ นี่ครับเดิมๆครับ องค์นี้ครับองค์นี้เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายครับวัดปราสาทบุญญาวาสปี 2506 นะครับ เนื้อโลหะผสมครับแต่นี่ก็ ยังมีเดือยอยู่ครับจัดสร้างโดยพระครูสมุหอัมพลเจ้าวาดครับปราสาทบุญญาวาสในขณะนั้นนะครับก็ทำพิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ทั่วประเทศร่วมปลุกเสกมากมาย200 กว่ารูปครับมวลสารก็ประกอบด้วยชนวนโลหะจากอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับซึ่งล้วนเป็นชนวนพระกิ่งวัตถุทัศน์หลายๆรุ่นครับที่อาจารย์เทพท่านเก็บสะสมไว้หลายปีครับ สำหรับสุดยอดพระเครื่องพิธีใหญ่นี้ครับทุกคนก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่าโดยสร้างวัดปราสาทเนี่ยสมัยพระไอ้สมุอัมพลนะครับน่าบูชาเป็นอย่างมากครับนี่ครับ ก็เท่าที่จำได้ก็ที่มาปลุกเสกก็ เกจิท่านแถวหน้าทั้งสิ้นครับเป็นพ่อจงหน้าต่างนอกพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันพ่อสอนวัดเสริงสางพ่อ นอกลางท่าเรือพ่อแทนหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อนายหลวงพ่อกีพระ อาจารย์นำอย่างเงี้ยครับมามากมายครับหลวงพ่อโกยวัดโคเจตารามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อพรหมช่องแขเนี่ยครับก็มาปลุกเสกมากมายครับนี่ครับ อีกหนึ่งของดีที่ ราคายังจับต้องได้ครับ นี่ครับยังอยู่ที่หลักพัน ต้นๆถึงหลักพันกลางๆครับกระจายวัดปราสาทปี 2506 ครับ นี่ครับ เดิมๆผิวเดิมๆนะครับ เอามาฝากกันครับ นี่ครับ คลาสสิกมากครับโดยังยาวอยู่เลยครับ นี่ครับ เผื่อใครเสาะแสวงหาพระสังฆจายวัดปราสาทครับเอามาให้ชมกันครับ นี่ครับ ราคายังจับต้องได้ครับไม่แพงมากครับ องค์นี้ครับองค์นี้ก็เป็นสุดยอดตำนานพระที่หายากอีกครับ พระสวนสองครับพระกรุวัดศรีมหาธาตุสุพรรณบุรีครับนี่ก็เป็นเนื้อชินเขียวหรือชินอุทุมพรนะครับนี่ก็เป็นพระในตำนานที่หายากมากหายากกว่าพระสวนสี่ครับปกติจะเจอสวนสี่ครับ สวนสี่ก็จะมี4องค์ครับมี2แล้วหลังจะ2แต่ถ้าสวนสองจะมีหน้าเดียวนะครับอีกหน้าก็จะเป็น อย่างนี้ครับว้าวๆอย่างนี้ครับ ก็ติด10อันดับสุดยอดพระเนื้อชินเขียวที่คนโบราณนิยมแขวนใช้ครับอยู่ร่วมกลุ่กับพระมเหสวน พุทธคุณก็เข้มขลังสุดๆนะครับนี่ครับ หาชมได้ยากมากครับพระสวนสองครับ นี่จัดเป็นอยู่ใน10อันดับพระเนื้อจีนยอดนิยมที่โบราณกาลหรือนักสะสมรุ่นเก่าเขาเสาะแสวงหานะครับ พระสวนสองนี่ครับ เอามาให้ชมกันครับ ผิวหิ้วหิ้งเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่เดิมมากครับ ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักพัน กลางๆครับ ปัจจุบันพบเห็นน้อยอีกครับแทบจะเป็นตำนานพระไปแล้วครับ ไม่ค่อยพบค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งของดีที่นักสะสมรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นคุณปู่คุณย่าเขา เสาะแสวงหามาขึ้นคอครับนี่ครับ เอามาฝากกันครับ นี่ครับนี่เป็นลิงจับหลักครับหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครครับสุดยอดเกจิผู้เข้มขลังเปี่ยมด้วยเมตตาแห่งลุ่มน้ำบางปะกงครับศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงพ่อดิ่งวัดบางงัวครับ ก็ถ้าลิงจับหลักของหลวงพ่อดิ่งนะครับอดีตเจ้าวาดวัดบางวัวนะครับฉะเชิงเทราก็สุดยอดปรารถนาเครื่องของคนรักเครื่องรางนะครับที่ว่าค่อนข้างหายากและราคา สูงมากครับ พระดิ่งท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ฟูนั่นแหละครับ พ่อท่านก็ได้ถ่ายทอดวิทยาคมอย่างเต็มร้อยครับรวมทั้ง ยังเดินทางไปเรียนกับครูบาอาจารย์ภาคตะวันออกอีกตั้งหลายรูปครับก็เรียนกับหลวงปู่เริ่มจุกกระเชอท่านก็ไปเรียนครับหลวงปู่ฟูครับ หลวงปู่ฟูท่านก็เคยเล่าลูกศิษย์ฟังว่านะครับว่าลิงที่ เข้าใจว่าเป็นลิงของหลวงพ่อดิ่งที่ท่านสร้างเนี่ยครับ จริงๆแล้วนะครับท่านตั้งใจจะแกะเป็นหนุมานครับ แต่บังเอิญว่าสมัยนั้นนะครับช่างก็ฝีมือแกะก็แบบยังไม่ชำนาญการครับก็เลยแกะมาเป็นประมาณนี้ครับก็เลยต้องใครที่ได้รับไปจากมือท่านก็คิดว่าเรียกว่าเป็นลิงครับลิงหลวงพ่อดิ่ง แต่ว่าหลวงพ่อท่านก็เสก และสร้างเป็นหนุมานครับดังนั้นถ้าบูชาลิงหลวงพ่อดิ่งก็เท่าว่าบูชาหนุมานไปด้วยนั่นแหละครับ ก็บูชาหนุมานนั่นเองนะครับ ลิงหรือหนุมานของหลวงปู่ฟูหลวงพ่อฟูนะครับก็สร้างตามตำรับตำราของหลวงพ่อดิ่งทุกประการนะครับทั้งการแกะการจานและการเสกครับทำให้เกิดประสบการณ์อยู่เป็นนิจครับ และเมื่อเขาว่าสุดท้ายแล้วเมื่อมีความต้องการลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากมายครับทางวัดก็เลยสร้างเนื้อโลหะขึ้นนะครับ แต่ลิงตัวนี้ก็เป็นลิงยุคต้นๆนะครับนี่ครับยุคต้นๆครับ นี่ครับลองจานมีรอยจานเข้าบางๆนะครับ นี่ครับ ก็เขาว่าแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันเมตตาเจริญก้าวหน้าครับนายรักนายชอบครับนี่ครับ หายากมากครับเดี๋ยวนี้ถ้าหาแท้ๆก็ต้องจ่ายกันถึงหลักพันต้นถึงหลักพันกลางไปแล้วครับลิงหลวงปู่ฟูนะครับ นี่ครับเอามาให้ดูครับ เนื้อฉ่ำเก่าได้อายุเห็นไหมครับยุคต้นๆครับ ลิงจับหลักหลวงปู่ฟูบางสมัครครับ นี่ครับตัวนี้คลาสสิกมากครับ นี่ครับก็เอามาให้ชมให้ดูกันครับเผื่อใครชอบเสาะแสวงหาสายเครื่องรางประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ยังถือเป็นยุคต้นๆครับมียุคต้นๆครับ หลวงปู่ฟูครับราคาก็เท่าหาที่หลักพันกลางไปแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ นี่ลิงจับหลักหลวงปู่ฟูบางสมัครครับ ก็เก่าได้อารมณ์ความเก่าแล้วล่ะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นยุคเขาไว้เป็นยุคปลายแล้วครับตัวนี้ผมเข้าใจเป็นยุคปลายแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ทันท่านแหละครับ นี่ครับลิงจับหลักครับหลวงปู่ฟูบางสมัครศิษย์ รูปสุดท้ายของหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวครับ นี่ครับก็คลาสสิกครับคลาสสิกทั้งหมดนะครับเพราะราคาเช่าหายังจับต้องได้ครับยังไม่แพงมากครับ องค์นี้ครับสุดยอดหายากครับองค์ก็จิ๋วจิ๋วอย่างเงี้ยครับ พระเนื้อผงครับวัดท้ายตลาดครับพิมพ์เม็ดบัวครับนี่ครับหาชมได้ยากมากในปัจจุบันครับจิ๋วจิ๋วพุทธคุณไม่จิ๋วด้วยครับ นี่ครับพิมพ์เป็นเม็ดบัวสมาธิเพชรนั่นแหละครับพบน้อยมากครับหายากครับหนึ่งในพระกรุเนื้อผงหลักของเมืองไทยครับพุทธคุณเยี่ยมเชื่อถือได้ครับก็จัดเป็นพระกรุยอดนิยมครับบรรจุในงานประกวดแทบจะทุกงานก็อยู่ใน5รายการอย่างเช่น สมเด็จปีลันพระกรุวัดพลับพระกรุวัดสามปื้มพระกรุวัดท้ายตลาดก็พระกรุวัดเงินคลองเตยครับ ส่วนพระกรุวัดท้ายตลาดเนี่ยเขามีกรุใหม่แตกออกมาอีกนะครับว่าครับก็คือกรุวัดตะล่อมและกรุวัดบางสแกครับ พระกรุวัดท้ายตลาดนอกเหนือจากที่พบครั้งแรกก็ ที่ กรุท้ายตลาดจอง2480นะครับก็ยัง พบที่อื่นก็วัดนางชีวัดตะล่อมนะครับก็พบอีกครับทั้งหนาก็เป็นเนื้อผงผสมว่านเกสรดอกไม้ครับรวมทั้งผงผสมใบลานเผา ก็ มีสีค่อนข้างออกไปทางอมดำหรือว่าเทาแก่นะครับ นี่ครับก็สุดยอดพุทธคุณสูงเมตตามหานิยมแคล้วคลาดครับพระกูนี้ครับ แฝงมาด้วยคงกระพันครับเช่นเดียวกับพระปีลันครับและพระกุวัดพับพระกุสามปลื้มนะครับ นี่ครับพิมพ์เม็ดบัวเนี่ยครับหาชมได้ยากมากครับ เอามาฝากกันครับ นี่ครับ จิ๋วจิ๋วนะพุทธคุณไม่จิ๋วด้วยครับราคาก็หลักพันแก่ยันหมื่นครับจิ๋วจิ๋วอย่างนี้ครับ เอามาให้ชมกันครับ นี่ครับจิ๋วมากครับ นี่ก็ได้ไปก็เลี่ยมทองเม็ดจิ๋วจิ๋วได้เลยครับเป็นชุดเล็กที่หายากได้เลยครับ องค์นี้ครับองค์นี้เป็นพระพิมพ์ปิดตาครับเป็นพิมพ์ปิดตา สมาธิเพชรนะครับนี่ก็กูพระตลาดเหมือนกันครับอีกพิมพ์ที่ ปัจจุบันก็พบน้อยเหมือนกันครับนี่ครับผิวเดิมๆครับราคาเช่าหาที่หลักพัน กลางถึง หลักพันแก่ๆไปแล้วครับนี่ครับสวยๆก็ทะลุหมื่นแล้วครับ เอามาให้ชมกันครับ นี่ครับเดิมๆเลยครับ นี่ผิวเดิมๆนะครับผิวหิ้งเดิมๆครับ เอามาให้ชมกันครับเผื่อใครเสาะแสวงหาพระกุท้ายตลาดครับ นี่ครับ เราไม่ได้เป็นรองวัดพลับหรือสมเด็จปีลันแต่อย่างใดครับราคาเช่าหาก็จะเบากว่าครับ ครับพิมพ์จิ๋วเห็นไหมครับ ผมไม่ดึง นี่ครับจิ๋ว แต่พี่กินหนูจิ๋วแต่แจ๋วครับนี่ครับ หาเจอยากในปัจจุบันแล้วครับพระชุดนี้ครับ เอามาฝากกันครับ องค์นี้ครับก็เคยพูดให้ฟังในคลิปก่อนๆครับ พระสมเด็จฐานสิงห์นะครับนี่เขาว่าพระบางท่านเรียกเป็นเปลวเพลิงครับก็คือผสมผงวัดระฆังล้วนๆนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีอินโดจีนนะครับแล้วก็ของวัดสุทัศน์นั่นแหละครับปี2484ครับหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ครับ นี่จะเป็นพิมพ์ที่หายากอีกครับเป็นพิมพ์ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งของหลวงพ่อสุพจน์ครับ เป็นพิมพ์ที่นานๆจะพบอีกพิมพ์หนึ่งครับพระจุดนี้ครับ หลวงพ่อสุพจน์นะครับท่านก็ เอามาเขาว่าเอามา แจกมาปลุกเสกก็แจกที่วัดปราสาทด้วยนะครับพระชุดนี้ครับส่วนหนึ่งออกให้ทำบุญที่วัดปราสาทด้วยนะครับเนื้อหามวลสารก็จะใกล้เคียงกับของวัดปราสาทที่เป็น พิมพ์จันลอยเป็นพวกนี้ครับคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับจันลอยพระปราสาทนะครับเนื้อหาครับจะมีรอยเสี้ยนข้างหลังเนี่ยครับ นี่ครับ ท่านก็เป็นพระยุคเดียวกับพระครูละมูนะครับร่ำเรียนวิชาคมกับพระคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับแล้วก็หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยครับได้รับตำราการทำผงไก่เถื่อนจากหลวงพ่อแต้มมาด้วยครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ สร้างพระจากมวลสารแตกหักของวัดระฆังเก่าๆครับนี่ครับแค่เนื้อมวลสารวัดระฆังอย่างเดียวก็เกินคุ้มแล้วครับ นี่จัดเป็นในพิมพ์หายากอีกครับก็อยู่ที่หลักพัน กลางๆนะครับพิมพ์อย่างนี้ครับหายากมากครับ นี่ครับความเหนอะไหมครับ2484พ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ครับ เอามาให้ชมกันครับเนี่ยพิมพ์หายากครับ นี่ครับผิวครับชัดเจนเลยครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ องค์นี้ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ปกโพข้างยันครับนี่ก็หลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์พิมพ์หายากอีกพิมพ์หนึ่งครับ ก็เอามาฝากกันครับนี่ครับ นี่ครับนานๆจะเห็นเนี่ยเหมือนกันครับพระอย่างนี้ครับ พิมพ์ปกโพนี่ก็หายากครับ ฐานสิงห์ก็หายากครับ นี่ครับมาฝากกันครับเนื้อหามวลสารเดิมๆนะครับ ได้อายุ2484ครับมวลสารวัดระฆังล้วนๆครับผสมอย่างนี้ครับถ้าหาวัดระฆังที่ราคาสูงๆไม่ได้นะครับก็ใช้พระเครื่องชุดของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ ขึ้นคอได้อย่างสนิทใจครับนี่ครับ พอราคาเช่าหายังไม่แพงมากอยู่ที่หลักพัน ต้นๆถึงหลักพันกลางๆครับแล้วแต่พิมพ์ครับแต่ถ้าพิมพ์อย่างนี้หลักพันกลางครับนี่ครับ ก็เอามาชมมาให้ชมให้ดูกันครับ องค์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์ครับเป็นพิมพ์ที่หายากเหมือนกันครับจะหายากกว่าสมเด็จซะด้วยซ้ำครับ เป็นพิมพ์ลีลาครับพระลีลาหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ครับหาชมยากกว่าสมเด็จครับนี่ครับเดิมๆนะครับเนื้อหามวลสารยังกับวัดปราสาทเห็นไหมครับ นี่ครับ2484ครับเนื้อหามวลสารของวัดระฆังผสมอยู่ล้วนๆนะครับอยู่ในนี้ครับ นี่ครับคลาสสิกมากครับแต่ว่าชมยากหาชมยากมากครับในส่วนของที่เป็นพระลีลาครับ เพราะท่านทำนักหลายหลายพิมพ์นะครับทำหลายพิมพ์ครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันครับ ถ้าใครเสาะแสวงหาสายหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ครับ องค์นี้ครับวันนี้เนื้อโลหะได้มาองค์เดียวนะครับ พระลีลา25พุทธศตวรรษครับนี่ครับก็เนื้อ ชินแหละครับคราวนี้ นี่เป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ นี่ครับมีเข็มนะครับ ก็ถือว่ายังคลาสสิกครับนี่จมูกยุบในบล็อกนะครับอย่างนี้ครับแต่องค์นี้ได้ขยื่นนะครับนี่ด้านข้างขยื่นนะครับมีขยื่นเลยครับ ขยื่นครับขยื่นเป็นซ้อนเป็นสององค์เลยครับเห็นไหมครับ ขยื่นครับ นี่ครับราคายังไม่แพงครับอย่างนี้อยู่ที่หลักพันต้นๆครับ นี่ครับมาฝากกันครับ เดิมๆคราบปลวกยังติดอยู่เลยครับ นี่ครับก็มาฝากกันครับ มีเข็มนะครับแต่องค์นี้ได้ขยื่นครับได้ขยื่น ได้ตรงขยื่นครับก็มาฝากกันครับคลาสสิกมากครับ นี่ครับ ถือว่าแบบยังสมบูรณ์อยู่ครับ มีกล่องนะครับองค์นี้มีกล่องนะครับ นี่ครับมีกล่องมานะครับ นี่ครับมีกล่องเดิมมานะครับ ก็คลาสสิกมากครับอันนี้ครับ อันนี้เนื้อดินครับเนื้อดิน
พี่คะต้นไม้ทุเรียน
เนื้อดินก็คือ อันนี้ครับ เนื้อดินก็คือ ตรงนี้เป็นออกเป็นเนื้อออกสีดำอะครับ นี่ครับออกดำครับ แล้วก็เป็นเนื้อแร่นะครับเนื้อแร่จะออกโทนออกไปทางดำครับตรงนี้ครับ เอามาฝากกันหลายองค์ครับเนื้อแร่ครับ นี่ครับตรงนี้ออกไปทางดำหน่อยครับ นี่ครับ ราคาอยู่ที่ พันต้นๆครับไม่แพงมากครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ให้ดูแต่ละองค์เลยก็ได้ครับ นี่ครับองค์นี้ครับ นี่ก็เดิมๆครับนี่ก็นี่เนื้อแร่นะครับคัดเนื้อแร่มาให้ล้วนๆนะครับ คัดเนื้อแร่มาให้เลยครับ นี่ก็เนื้อแร่ครับเนื้อแร่ ด้านหลังครับเดิมๆครับ เนื้อแร่องค์ที่สององค์ที่สามก็ นี่ครับเนื้อแร่นี่ก็เนื้อแร่ครับ นี่ก็เดิมๆกันครับก็เอามาให้ดูให้ชมกันครับ นี่ครับนี่ก็แร่ครับ นี่เลือกเนื้อแร่มาเกือบหลายๆองค์นะครับเอามาฝากกันครับเผื่อใครเสาะแสวงหาครับสาย ที่เป็นเนื้อแร่ครับ ที่ว่าพุทธศตวรรษครับ นี่ครับเนื้อแร่เม็ดเบ้งๆนะครับเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับนี่ก็แร่ครับ ครับก็ฝากกันหลายๆองค์ครับใครที่พลาดในชุดที่เป็นเนื้อแร่ชุดก่อนครับก็มาแบ่งชุดนี้ได้ครับ ตรงนี้ก็เนื้อแร่ครับแต่ว่า ออกโทนดำหน่อยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับนี่ก็เนื้อแร่ครับ นี่ครับนี่ก็แร่ก้อนเบ้งๆนะครับ ตรงนี้เป็น two-tone ครับ two-tone ครับตรงนี้ two-tone ครับนานๆจะพบเหมือนกันครับ two-tone ครับ ด้านหลังจะเป็นเสี้ยนนะครับนี่ครับ เห็นเหมือนสายฝนนะครับเห็นไหมครับ นี่ two-tone ครับ องค์นี้ก็ทูโทนครับนี่ข้างหลังสายฝนเป็นเสี้ยนเลยครับ ราคาก็อยู่ที่หลักพันต้นหมดครับก็ไม่แพงมากครับแบ่งปันได้ครับ สอบถามได้ครับ นี่ครับ ก็ชอบองค์ไหนก็ทักได้นะครับถามได้โทรมาถามก็ได้หรือไลน์มาถามก็ได้นะครับที่เบอร์นะครับ081ครับ4070684ครับนกชุมพรครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ชี้แนะขอบคุณที่แนะนำกันมาครับ ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆกับสังคมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของฝากตลาดพระด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ